ไม่ครับ
สุริยราชัน ทำกับพ่อแบบนี้ทำไมอะลูก
ไอ้เทวัน มึงไม่ใช่พ่อกู กูรู้ความจริงหมดแล้ว
ใครบอกเจ้าสุริยราชัน
อมาตย์อมิตรเป็นคนบอกกู พ่อของกู
มาแล้วนี่
นั่นคือองค์อารยัน คนที่มึงกับพี่มึงฆ่าตายไง มึงฆ่าพ่อกูทำไม
ใช่ลูกสุริยราชัน ในเมื่อเรื่องมันได้บังเกิดขึ้น พ่อเทวันยอมรับ ว่าพ่อเทวันนี่ไม่ใช่พ่อที่แท้จริงของลูก และอารยัน อารยันก็ไม่ใช่พ่อของลูกเช่นกันนะลูกนะ สุริยราชัน
อารยันไม่ใช่พ่อกู แล้วใครพ่อกู
พ่อของลูก
ใครพ่อกู
ความจริงแล้ว เขาคนนั้น
ใคร
เขาคือ
ช้าก่อนขุนทัพเทวัน
ใครพ่อกู
เจ้าอย่าลืมสัญญาสามข้อ รู้แล้วอย่าบอกใคร รู้แล้วอย่าบอกใคร
เทวัน มึงบอกกับกูมาสิใครพ่อกู
สุริยราชัน พ่อบอกกับลูกไม่ได้ พ่อขอโทษนะลูกนะ พ่อบอกกับเจ้าไม่ได้จริงๆสุริยราชัน
บอกไม่ได้ มึงจะบอกได้ยังไงเลยไอ้เทวัน
เจ้า
ก็เพราะสิ่งที่กูรู้มานั่นคือความจริงนะ
ไม่จริงนะลูก
มึงคงจะคิดว่ากูโง่มาก ต่อเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบปีมึงหลอกกูมาตลอด ทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อหลอกกูมาตลอด หลอกว่าเป็นพ่อกู
ออกมาตรงนี้
มึงมันตีหน้าซื่อไอ้เทวัน กูสุริยะราชันถูกมึงหลอกมาตลอด
สุริยราชัน
แล้วคนอย่างมึงก็ทำทุกอย่างเพื่อหลอกกูมาตลอด ดูดิ ขนาดผมงอกมึงยังทำมาหลอกกูเลยไอ้เทวัน
จะให้พ่อทำยังไงได้ล่ะลูก ก็ให้พ่อมาเล่นเป็นคนแก่ พ่อก็ต้องแต่งตัวให้มันแก่ๆสิลูก แถมก็ผมหงอกหนวดก็ต้องเขียน ถ้าพ่อไม่แต่งให้แก่แบบนี้แล้ว สุริยราชัน หนูจะดูแก่กว่าพ่อเป็นกองเลยนะลูก
โอ้ยใครเขาบวช จะโง่ทำไม ไอ้เทวันมึงพูดอะไรอ่ะ
จริงไหมล่ะ
ไอ้เทวัน
ไม่ได้ยินเหรอลูก
กูได้ยินชัดมาก มึงหยุดพูดซะเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไปทำเป็นพี่เฟสเลย
ไอ้เทวัน มึงจะตายยังปากดีเหรอฮะ ดูตัดผมเนี่ย
พ่อตัดได้แล้ว พ่อไม่แก่
มึงไม่กลัวกูเลยอะที่
ฟังพ่อนะลูกนะ
มึงจะพูดอะไร
หนูแก่จริงๆนะลูก
เออไอ้เทวัน ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวกูจะไปฉีดโบท็อกซ์
ไม่ได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา พ่อเลี้ยงลูก ด้วยความรักที่พ่อมีให้ พ่อเทวันคนนี้ ไม่เคยหวังอะไรต่อลูกเลย ลูกอาจจะยังไม่รู้ ว่าความจริง มันมีอย่างไรบ้าง แต่พ่อก็ไม่สามารถบอกให้ลูกรู้ได้
ไอ้เทวัน
สุริยาราชัน ที่ดีที่สุดตอนนี้ มีสตินะลูก และฟังพ่อ พ่อที่หวังดีต่อลูกเสมอ พ่อไม่อยากให้ลูก ต้องมาทำอะไรผิดๆเพียงเพราะคำพูดของไอ้อำมาตย์อมิตร มันไม่ได้คิดดีต่อลูกเลยสุริยราชัน
ไอ้เทวัน
มันประสงค์ร้ายต่อเรา
มึงหยุดพูดได้นะ
เชื่อพ่อเถิดสุริยราชัน
ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย
เชื่อพ่อสิลูก
มึงไม่ให้กูเชื่อแต่มึงยังบอกกูไม่ได้ ไอ้เทวัน คำพูดคำจาของมึงแต่ละคำที่ออกมา มึงกำลังทวงบุญคุณที่มีต่อกูใช่ไหม มึงไม่ได้เป็นคนสร้างให้กูเกิดก็จริง
ไม่ใช่นะลูก
แต่มึงเลี้ยงกูมานะกูไม่เถียง
สุริยราชัน
แต่ถ้ามึงทวงบุญคุณที่มีระหว่างมึงกับกูก็ได้ ฟังคำกูให้ดีนะ กูสุริยะราชันจะขอกราบไหว้มึงเป็นครั้งสุดท้าย แล้วจำใส่ใจเอาไว้ดี บุญคุณระหว่างมึงกับกูนี้ ให้มันขาดกัน มึงหยิบดาบมึงขึ้นมาสู้กับกู
สุริยราชัน
หยิบขึ้นมา
ใจ